ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ วันนี้เราก็พูดถึงซีซั่นการเติบโตนะครับ ซีซั่นการเติบโตคืออะไร ก็ซีซั่นการเติบโต อันนี้เป็นซีซั่นแรกนะครับ ก็จะมีอ่าวิธีการทำให้อ่าการเติบโตของตัวละครเรา พัฒนาได้ทั้งหมดสาม สามส่วนนะครับ ก็จะมีอ่าด้วยไอเทม ด้วยคอนเทนต์ต่างๆ รวมถึงการเติบโตโดยการทำ deck เปิดตัวละคร เปิดสัตว์ หรือว่าผู้ร่วมเดินทางนะครับ ทีนี้เราเริ่มมาจากที่ไอเทม เราจะทำยังไงให้การเติบโตเอาตัวละครเรามันเติบโตขึ้นได้ จะเริ่มจากการหลอมไอเทมซีซั่น หลอมไอเทมซีซั่นคืออะไร ก็คือการการทำเหรียญตัวนี้ครับ เหรียญตัวนี้เพื่อนๆสามารถสร้างได้โดยการที่ใช้ไอเทมสีฟ้าที่สามารถขายได้ บวกกับเป็นหินเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับจะเป็นหินหินตัวนี้ บวกกับไอเทมสีฟ้าที่สามารถขายได้นะครับเอาสองตัวนี้มาหลอมกันก็จะมีเปอร์เซ็นต์การได้เหรียญ ก็จะมีโอกาสได้เหรียญได้เหรียญตัวนี้เดี๋ยวมันอ่าคือผมไม่ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูด้วยอ่ะก็มันสามารถมันจะมีบอกว่าเราจะได้เหรียญประมาณเท่าไหร่ครับต่อไอเทมชิ้นนั้นแล้วเหรียญตัวนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับมามาดูกันเหรียญเหรียญนะครับสิบเหรียญอ่าเริ่มตั้งแต่ห้าเหรียญเราสามารถคราฟเข็มขัดอันนี้ เข็มขัดตัวนี้ก็เพิ่มการเติบโตให้เราได้ถึงหกสิบเลยนะครับ ใช้แค่ห้าเหรียญมีโอกาสสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจะตีบวกหรือว่าจะเอาเป็นอ่าขั้นบวกหนึ่งเพื่อใช้สิบเหรียญแล้วก็ตามลำดับไปเรื่อยครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถดูโอกาสสำเร็จได้นะครับ ผ่านตรงตรงผลที่คาดหวังนะครับ และนอกจากนี้ยังมีในส่วนของไอเทมของจอกศักดิ์สิทธิ์ เป็นไอเทมที่สามารถมาเพิ่ม ซี พี ให้กับตัวละครเราก็ได้ หรือว่าจะเอามาฝากคอลเลกชันก็ได้ในซีซั่นนี้อ่าอันนี้อ่าเราสามารถมาฝากคอลเลกชันได้ตั้งแต่อ่าระดับไม่ได้ตีบวกจนถึงตีบวกสิบเลยนะครับ ที่จะฝากคอลเลกชันซึ่งผมขอแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะอ่าพยายามฝากให้เป็นการเติบโตไปก่อน และทีนี้ ไอเทมชิ้นนี้ ยังสามารถเอามาเพิ่ม ซี พี ให้กับตัวละครได้ด้วยนะครับ เพิ่ม ซี พี แต่ว่า เงื่อนไขในการที่จอกนี้จะไม่หายไปก็คือเราต้องเป็นจอก ที่มีการอัปเกรดตั้งแต่ขั้น บวกสิบขึ้นไป ไม่น้อยกว่าไม่ต่ำกว่าบวกสิบ ถ้าหลังจาก ซีซั่นนี้จบแล้วมันก็จะหายไปครับ ถ้าเกิดน้อยกว่านี้ ถ้าน้อยกว่าบวกสิบนะ โอเค ต่อไปอ่ะก็จะเป็นอ่าใน part ของสร้อย สร้อยก็จะเหมือนจอกเลยครับ ซึ่งสร้อยตัวเนี้ย ก็จะเพิ่มการเติบโตให้เรา ถ้าถามว่าเอามาใส่ได้ไหม เอามาใส่ได้ครับ แต่ว่าสร้อยที่เราใส่เนี่ยมัน สร้อยก็ขึ้นอยู่กับสร้อยที่เราใส่ด้วยครับ ว่าอ่าเพิ่ม buff อะไรยังไง แต่ผมแนะนำว่าใส่สร้อยที่เรามีอ่ะดีกว่าอยู่แล้วฮะ ส่วนตัวเนี้ยเอามาทำคอลเลกชันอย่างเดียวเลย มันก็จะเหมือนจอกเมื่อสักครู่นี้ก็ไล่ตั้งแต่บวกศูนย์ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับนะอันนี้ก็จะมีแบบแค่บางบางบางส่วนนะครับ ที่มันจะสามารถเพิ่มการเติบโตให้ได้ เราก็ตีถึงขั้นนั้นก็พอ แล้วก็เอาการเติบโตไปก่อน และหลังจากนั้นเราก็มาค่อยค่อยมาเพิ่มในส่วนของ buff ต่างๆ ที่เราจะได้ อ่าเพิ่ม ซี พี มันจะเพิ่ม ซี พี ขึ้นมา ครับ ครับต่อมานะครับ เป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ต่างๆอ่าคอนเทนต์แรกเลยครับวาฮาร่า ก็คือวาฮาร่าซีซั่น ก็จะมีโอกาส drop ไอเทมต่างๆ ในแต่ละชั้น อ่าก็เพื่อนๆก็เข้าได้ตามเลเวลของเพื่อนๆที่เพื่อนๆอยู่เลยได้ได้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์การ drop ไอเทมจะมีอะไรบ้างเราก็ดูรายละเอียดได้เลยนะครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้ ส่วนจอกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้จอกที่สามารถขายได้ ซึ่งราคาดีค่อนค่อนข้างเรียกว่าราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาสามารถตีบวกสิบได้อะไรอย่างนี้อ่ะอย่างตอนนี้ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ Daddy Kim เนี่ยตีบวกสิบอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรเลยนะครับ เยอะมากๆ แต่จอกนี่ก็แอบตียากอยู่นะครับ ก็ขอเพื่อนๆที่ อยากลองก็ขอให้สำเร็จนะครับ อ่า ครับ แล้วก็ ไอเทมชิ้นนี้ ก็จะเป็นไอเทมมาที่จะมีเฉพาะซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเอามาฝากคอลเลกชันได้เช่นกัน แล้วมันก็ ยิ่งสะสมมากก็ ยิ่งได้ buff เยอะขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น buff ที่ ทำ damage กับ monster หรือป้องกัน monster นะครับ โอเค อ่า ลืม ตัวเม็ดเขียวนี้ เป็นไอเทมที่จะ drop จากอ่าการลง การลงอ่าวาฮาร่าซีซั่นนี้ครับ แล้วก็อ่ามันจะเป็นวัตถุดิบในการ craft ไอเทมต่างๆ รวมถึงของโบราณต่างๆ พวกนี้ด้วยครับ นะมันใช้ค่อนข้างเยอะนะ อ่า เนี่ยครับ ใช้เยอะมากๆ ซึ่ง อ่ามีอีกวิธีในการหานะครับอ่าการการตีอยู่ในวาฮาร่าซีซั่นเนี่ย มันก็จะได้ อ่าเม็ดเขียวนั้นด้วย รวมถึงการทำ quest คำประกาศ ของซีซั่นนะครับ มันก็ได้เช่นกัน ผมแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะพยายามทำอันที่มันได้ได้หกชิ้นขึ้นไปนะครับ มันใช้เยอะมากจริงๆ เราจะเราสามารถรี refresh ไปเลย ให้มันได้ให้มันได้แบบ แต่ผมไม่แนะนำให้ตีไอตัวทองนี่นะครับ มันค่อนข้างยาก เราสามารถ refresh หนีไปได้เลยครับ ส่วนมากผมก็จะเลือก เลือกเป็นอ่าพยายามให้มันเป็นของการหอเติบโตนะครับ ก็จะรีรี ผมก็รีจนมันได้อ่ามันจะอาจจะเป็นตัวนี้ ตีสามร้อย monster สามร้อยตัว ทีเนี้ย วิธีการเก็บอะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้แบบอยากได้อยากได้อยากให้มันผ่าน quest ไวๆครับ แนะนำให้ตีต่ำกว่าเลเวลตัวเองดีกว่า เราเน้น เน้นทำ quest จบไวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมีเรื่องของผลงานการเติบโตซีซั่นด้วย ที่จะตี monster ทั้งหมด อ่ามันมีทั้งหมด สิบสาม ระดับนะครับ มันจะตีตั้งแต่ ห้าพัน ตัวไล่ขึ้นมา หนึ่งหมื่น ตัว สอง สองหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น ตัวครับเนี่ยอันนี้ผมก็คือลำดับ สิบสาม แล้วคือสุดท้ายแล้ว มันจะได้ต้นไม้ต้นเนี้ยมาอ่าแล้วต้นไม้ต้นนี้ คืออะไรคืออ่ามันสามารถเอาเพิ่มการเติบโตของซีซั่นได้ เช่นกันครับ อันนี้ผมก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆอ่ะพยายามทำด้านหน้าก่อนนะ ถ้าทำทำหนึ่งแค่หนึ่งนะใส่ใส่ครบแค่หนึ่งอ่ะมันจะเพิ่มสามสามสามเห็นไหม อ่ะสุดท้ายแล้วมันเพิ่มสี่อ่ะผมก็จะเพิ่มผมก็จะกดอันนี้ก่อนเลย และอันเนี้ยก็จะเป็นแบบ การพอทำภารกิจเสร็จผมถึงเอามาใส่เอามาใส่เรื่อยๆทีหลัง ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อ ต่อไปก็ อ่ะการทำเทพนิยายเทพนิยายมันจะมีสองขั้นนะครับ ก็ การทำขั้นแรกเนี่ย จะบรรลุสำเร็จเนี่ยเราต้องทำให้มีเอ่อ ซี พี ห้าสิบขึ้นไปเอ้ยไม่ใช่ ซี พี สิการเติบโตห้าสิบขึ้นไปด้วย ถึงจะผ่านถึงจะผ่านทั้งหมดของขั้นแรก ก็เพื่อนๆก็ต้องไปทำเติบโตให้สำเร็จลุล่วงก่อน แล้วมันถึงจะทำสิ้นสุดได้ แล้วก็หลังจากเพื่อนๆทำครบหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มแล้ว การเติบโตหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มแล้วเพื่อนๆก็จะทำ อ่า นิยายนิยายที่สอง เทพนิยายที่เล่มที่สองได้ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะได้ของรางวัลมา ซึ่งตัวเนี้ย เป็นของที่สำหรับ อัพ ตัวอ่าเป็นผู้ร่วมเดินทาง ซึ่งผมแนะนำเลยว่ามันดีมากๆ มันให้อ่า damage กับ พี วี พี หนึ่งจุดสองเจ็ด ถึง สองจุด ห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รวมถึง damage critical แล้วก็ เอ็ม พี ห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยเก้า เยอะมากๆครับ อันนี้นี่มาฝากคอลเลกชันเป็น deck deck เนื้อเรื่องเนี่ยดีมากๆครับ ทีนี้อันนี้ก็คือของที่อ่าเราต้องสะสมระหว่าง ระหว่างเล่น เห็นไหมครับ มันใช้ในเม็ดเขียวเนี่ยใช้เยอะมาก ห้าพันห้าร้อย และเอสซีวารินตอนนี้คือแบบโอ้โห มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับตอนนี้ รวมถึงเอมเบอร์ด้วยเอมเบอร์ก็ใช้เยอะมากๆเลยครับช่วงนี้ และสุดท้ายครับก็จะเป็นการเปิด การ์ดต่างๆ ก็คือเปิดการ์ดวอลคิรี่ หรือ ดี ซี นะครับสำหรับอ่า มันก็จะเป็นอ่าตัวละครที่จะมี อ่าเลขหนึ่งตรงนี้ครับเห็นไหมอันนี้คืออ่า เป็น วอลคิรี่ซีซั่นหนึ่งการเติบโตซีซั่นหนึ่งครับก็จะมีเลขหนึ่งให้เกิดขึ้นตรงนี้ ก็จะมีความสามารถของอ่าก็จะเพิ่มการเติบโตให้ รวมถึง ดี ซี ด้วยแล้วก็ผู้ร่วมเดินทาง ผู้ร่วมเดินทางเนี่ย ตัวเนี้ยมันรู้สึกว่ามันจะเป็น อ่ะเป็นตัวเนี้ย ไอไอตัวหนู หรือ เรียกว่าอะไรดีหนูนะครับอ่ะ มันก็จะได้จากการทำกิจกรรมกิจกรรมตัวนี้นะฮะ ก็คือเพื่อนๆทำลงโคโบคิง แล้วก็ทำลงทะเบียนการเติบอ่าตีวอลคิรี่มืดต่างๆ รวมถึงครับนาฬิกาสีแดง นาฬิกาสีแดงที่อ่าตัวนี้ ซีซั่นซึ่ง อ่านาฬิกาตัวนี้นะฮะ หลังจากเพื่อนๆทำนาฬิกาตัวนี้ได้ เพื่อนๆก็จะอ่า แล้วก็ทำ quest ครบทั้งหมดเพื่อนๆก็จะได้รับ ตัวนี้ไป ทีนี้มันก็จะได้เป็น damage ทุบ แล้วก็ป้องกัน damage แล้วก็ได้การเติบโตเพิ่มอีกสิบแปดนะครับ เลือดของเพื่อนๆก็เพิ่มขึ้นด้วย แล้วต่อมานะครับ ต่อมาเรามาดูกันว่า วาคิรี่มืด มีอะไรบ้าง วาคิรี่มืดเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ ก็ห้าตัวก็เพื่อนๆก็ต้องทำแต่ละ quest ให้สำเร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า วาคิรี่มืดแต่ละตัว มันอยู่ที่ไหนกันบ้าง เริ่มจากตัวแรกครับที่ผมทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมทำผ่านหมดแล้วนะ แล้วก็ผมจะพาไปดูว่าวาคิรี่มืดตัวแรกอยู่ที่ไหน อ่าเราก็ดูนะครับอ่านั่นบูชากาซี ไปครับ วาคิรี่มืดตัวแรก วาคิรี่มืดตัวแรกมันจะอยู่ที่ ป่ากาซีนะครับแล้วเราก็ไปที่แท่นบูชา แท่นบูชากาซีนะฮะ ทีนี้พอวาร์ปมาถึงแท่นบูชาแล้วไม่มีอะไรมากเลยครับเราวิ่งตรงไปตามเส้นทางเลย ตามเส้นทางเรื่อยๆเลย อ่า อ่ามาถึงนี่อ่าอันนี้ก็คือ ตัวแรกเลย นี่คือวาคิรี่มืดแห่งการเติบโตเห็นไหมฮะ มันเป็นตัวแรกเลยจะมากับเพื่อนก็ได้มาเป็นปาร์ตี้ก็ได้ครับหรือว่าเราเออถ้าเกิด ซี พี เพื่อนๆสูงแล้วก็มาโซโล่เลยก็ได้ครับแบบนี้ แต่แนะนำว่ามาเป็นปาร์ตี้มันจะไวกว่าเนาะ อ่าประมาณนี้ ตัวต่อไป มันเรามาดูตัวต่อไปตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะครับตัวที่สองเนี่ย มันอยู่ที่ อาช่องเขาแรกนาร็อกต้นไม้ต้นแอปเปิลทองนะครับ อยู่ตรงไหน จะพาไปนะครับ ช่องเขาแรกนาร็อกอ่ะให้เพื่อนๆ warp ไปที่ monster ตัวสี่สิบนี่นะฮะ อ่าพอเพื่อนๆมาถึงแล้ว ให้เพื่อนๆวิ่งไปหา จุดชมวิวข้างๆเนี่ยนะฮะ นะครับขยับมาจุดชมวิวเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นไปข้างบน อ่า นี่ ทีนี้เพื่อนๆจะพบกับดาบ อ่าตัวเนี้ยตัวนี้มันอ่าต้องจัดการเพียงคนเดียวนะครับอยู่แบบอ่าเราไม่สามารถให้เพื่อนมาช่วยได้ ก็เพื่อนๆมากด G ที่ดาบก็จะเจอ วาคิริมืดเกิดขึ้นตรงนี้ บริเวณนี้ ส่วนตัวต่อไป ตัวต่อไปรู้สึกจะเป็นตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยจะอยู่ในหอเติบโตชั้นที่สอง ในชั้นบอส ก็คือมาชั้นหอเติบโตชั้นที่สองนะครับ อันนี้มาทำกับเพื่อนได้ ให้เพื่อนมาช่วยได้ มาเป็นปาร์ตี้ได้ครับ เราก็วาร์ปหาชั้นบอสเนาะ อ่า เมื่อมาถึงชั้นบอสแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ วิ่งตรงไปในฝั่งตรงข้ามไปเลย เห็นไหม มันจะมีดาบเหมือนกัน นี่คือจุดเกิดวาคิริมืด อ่า ตัวนี้ก็แนะนำว่าให้มาเป็นปาร์ตี้จะดีกว่านะครับ ยืนวัดเวทกับมันนี่มันก็ลำบากอยู่ อ่าก็ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้อยู่ป้อม อูกา นี่ผมแนะนำนะครับว่า มากดรับปั๊บตรงนี้ จะได้เพิ่ม damage อะไรด้วย แล้วก็เพิ่มฟื้นฟู เอ็ม พี ด้วยนะฮะ ต่อไปตัวต่อไปอยู่ป้อมอูกา จะอยู่ที่ เราจะมาตรง เราอ่านคำใบ้ก่อน อ่ะ มันบอกเขาบอกว่าอยู่ที่ทั่วไปป้อมอูกาชั้นสาม แล้วก็เส้นทางจากเสนาบดี เสนาธิการสกิมรี่สู่ ส่วนลึกของอูกา ก็คือเส้นทางที่ตั้งแต่ บอสตัวนี้ ตัวยูเนียนตัวนี้ไปถึง ส่วนส่วนลึกของ อูกานะครับ โอเคเราไปเดินหากัน ชั้นสอง ไม่ชั้นสามโทษทีครับเสนา อืม เอามาถึงแล้ว ซึ่งอ่า อันนี้คือส่วนลึกของป้อมอูกาศก็คือเส้นทาง เขาคำใบ้คือเส้นทางตั้งแต่ตัวนี้จนถึงตรงนี้ มันก็คือจะอยู่ในระหว่างระหว่างนี้นะครับ ในระหว่างนี้ เราเดินไปดู ครับ อ่ะ แต่เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลา ผมจะพาไปยังจุดเลย อ่าจุดมัน มันจะมีดาบอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูในแมปนะครับมันจะอยู่ตรงส่วนนี้เลย อยู่ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้อ่านี่ จะมีดาบอยู่ตรงนี้ครับ และส่วนตัวสุดท้าย ตัวนี้ผมอาจจะพาให้เพื่อนๆดูดูไม่ได้นะครับ ว่าต้องทำยังไงเพราะผมทำผ่านไปแล้วด้วย ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆเป็นถึง ตัวนี้ ไปที่ต้นไม้โลกชั้นที่สี่แล้วก็ไปตรงนักสะกดรอย อ่านักสะกดรอย บัตบูฟ ราตรีสีดำ ไปต้นไม้ชั้นสี่ บัตบูฟ ตีสีดำอ่าสะกดรอย นี้ตัวนี้ เรียกว่าง่ายมาก มันมันจะเหมือนเป็นดันเจียนนะครับ อ่า โอเคครับ เมื่อเราวาร์ปมาถึงตรงนี้ ทีนี้ ผม ให้เพื่อนๆได้ลองหากันแล้วกันครับ ตัวสุดท้ายนี้ อยู่บริเวณนี้แหละครับ อ่า และสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณที่เพื่อนๆดูมาจนจบจนถึงณตอนนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หรือกดสนับสนุนผมโดยการส่งseedมาให้ผมขอบคุณมากครับ